กินยาได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวชีเปรี้ยวอีกนะ
เปรี้ยวยังไง กินยาแล้วเปรี้ยวยังไง อาชีไปหาหมอมาแล้วอาชีต้องกินยาถูกไหม
ถูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวชีเปรี้ยวอีกนะ
เปรี้ยวยังไง ฮะ
แต่
ไปหาหมอมาแล้วต้องกินยาก่อน อาชีจะเอาอะไร
อวกาศ
เอายาอวกาศใช่ไหม
ใช่เราสั่งมาได้ไหม
ป้าทำให้ได้แต่อาชีต้องกินยาก่อน
ทำไมอ่ะ
อ้าวอาชีไปหาหมอมาแล้วอาชีไม่กินยาได้ยังไงล่ะ อาชีไปหาหมอมาแล้วแต่ต้องกินยาไหม
ไม่ต้อง
ทำไมไม่ต้องอ่ะ
อยากจะต้องไม่ต้องยังไงอ่ะพ่อ
แล้วทำไมอาชีถึงจะไม่กินยา
ดวดฟัน
มานั่ง
ไป
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ก่อน เอาไหมเนี่ยยาอวกาศเนี่ย
เอากะ
อ่ะนั่งนั่ง
ตรงไหนอ่ะ
นั่งตรงเนี้ย นั่งลง
หนูหนูยัง
เนี่ยตาชี้เจ็บเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เห็น
อ่า ชี้เป็นภูมิแพ้อยู่เนี่ย อาชี้จะต้องกินยา
จริง
พร้อมกินยาหรือยัง
จังครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องเขียนที่อยู่และเขียนที่อยู่
สี่ สี่อาชี้คืออะไร
สี่คือมันสาม
มันสี่คือมันสามยังไง
เนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย
อาชีต้องกินยาก่อน
เนี่ยยังไม่มัน
อาชีกินยาเสร็จเดี๋ยวป๊าป๊าทำยาอวกาศให้
มัน
โอเคไหม
อืมทำไมไม่โอเคอ่ะ
ทำไมอ่ะ ยา ทำไมถึงไม่กินยา
ยามันจะอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ได้อร่อยมันเปรี้ยวอยู่
ยาอะไรเปรี้ยว อันนั้นมันนมเปรี้ยวแล้ว
อันนี้มันเปรี้ยวไปนะ
อาชีต้องกินยาก่อน พอกินยาเสร็จเดี๋ยวป้าทำยาอวกาศให้ โอเคไหม
อืมทำไมไม่โอเคอ่ะ
โอเคไหม โอเคไหมครับ
อื
กินยานะ
ม
ทำไม
กลัวพ่อหนูไม่กินยาพ่อหนูกลัว
กินยาอร่อยมากเลยนะ ยา
ไม่ยามันไม่อร่อยอ่ะพ่อกินหนูเองอ่ะ
แก้ยังไงอ่ะ
แต่หนูไม่เอาหนูไม่กินยายามันเปรี้ยว
แล้วอาชีไม่อยากหายเหรอ
หายังไง
หายตรงไหนอ่ะ
หาตรงป่าดูพุงอะไรไงมันมีอีกแล้วอืมมันอยู่ในห้องชีแล้วไง
มันอะไรอยู่ในท้อง
นมเราอยู่ในห้องครับ
ไม่ต้องกินยาก่อน ยาต้องเข้าไปอยู่ในท้องก่อน
ยายคุณถึงในห้องแล้วไง
ยาอยู่ในท้องตอนไหน ตอนเช้านี้ยังไม่กินเลย มันต้องกินสามเวลา
ตอนนี้ไง
หึ
ตอนตอนนี้
ตรงไหน
ตอนนี้ไง
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกินยาก่อนนะ
ตอนนี้ไง
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้พูดก็กินอยู่ในท้องอีกแล้วพ่อไม่อยู่ในท้องอ่ะ